สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับคาเนเลียนพลังงานหินบำบัดนะคะ คาเนเลียนช่วยบรรเทาอาการโรคหืดหอบ โรคปอด ต่อมลูกหมาก อาการกรนทางเดินหายใจ หวัด ไตเรื้อรัง ปวดที่ปลายประสาท ถุงน้ำดี โรคติดเชื้อจาก อาการผิดปกติของตับ ข้อกระดูกอักเสบ คาเนเลียนช่วยย่อยอาหาร รักษาแผลในกระเพาะอาหาร ริดสีดวงทวาร ระบบขับถ่าย คาเนเลียนช่วยเพิ่มน้ำนมให้กับสตรีที่มีครรภ์ เสริมระบบไหลเวียนของเลือด ฟอกเลือด เลือดจางในสตรี บรรเทาอาการเจ็บปวดเมื่อมีเวลาประจำเดือน คาเนเลียนช่วยปลุกพลังให้มีความสดชื่นร่าเริง เหมาะสำหรับคนที่มีความสับสน ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง คาเนเลียนเป็นหินที่เหมาะสำหรับผู้หญิง โดยเฉพาะสตรีที่มีครรภ์ ควรใช้เป็นสร้อยคอ สร้อยข้อมือ หรือวางไว้ขณะพักผ่อน ค่ะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ